สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับตำนานนักตัดเหล็กไหลที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อาจารย์แอดบูรพาผดุงไทยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสงสัยและอยากได้ยินนะนั่นคือ คุณวิเศษแห่งแร่เหล็กไหล
อืม
อาจารย์ครับอาจเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามีความสนใจหรือตัดเหล็กไหลมาอย่างไงครับ ตัวอาจารย์เองอะ
อืมคือเหล็กไหลเนี่ยมัน <coughs> ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะก็
ครับ
มีความชื่นชอบ ว่ามันเป็นของหายากเป็นของกายสิทธิ์
ครับ
ของหายาก แล้วก็เวลาเขาไปตัดกันก็ ติดตามเข้าไป
ครับ
ไปดูไปชมว่าเขาตัดยังไงยังไงอยากจะเห็นเป็นบุญตาว่างั้นเหอะ
ครับ
ว่าแร่เหล็กไหลมันเป็นยังไงมั่ง นะก็ได้เห็นอยู่หลายครั้ง
ครับ
แร่เหล็กไหล
อาจารย์ครับก่อนจะไปตรงที่เห็นนี่คือเหล็กไหลอะไร ตรงตรงนี้
อันนี้อันนี้เป็นแร่เหล็กไหลที่มันงอกในธรรมชาติเป็นเหล็กไหลงอก
ครับ ครับ
เรียกว่าเหล็กไหลเงินยวง
ครับ
คือมีสีขาวเหมือนเงินยวงแต่ว่ามันที่มันแปลกคือมันงอกได้
ครับผม มันงอกได้ พื้นทรายนี่พื้นทรายปกติ
ไอ้นี่เป็นซิลิก้าเป็นทรายที่ให้มันกิน
ครับผม
มันกินทราย
นี่นะครับ โอเค
อ่า
ก้อนใหญ่นี่เป็นแร่อะไรครับอาจารย์ก้อน
อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลเหมือนกันแต่เหล็กไหลนี่นี่เป็นเหล็กไหลดำเป็นเป็นโคตรเหล็กไหลอ่าเป็นโคตรเหล็กไหล
อันนี้ จากเขาอึมครึมป่ะ เป็นโคตรเหล็กไหลจากเขาอึมครึม
อันนี้ อ่านี่เขาอึมครึมตอนแรกมาเนี่ยตอนแรกมาเนี่ยมันไม่ได้งอกอย่างเงี้ยนะมันมันมันขึ้นนิดเดียวเอง
ครับ
มันขึ้นนิดเดียวเองทีนี้อยู่ไปอยู่ไปมันงอกเอางอกเอางอกเอาใช้เวลาประมาณยี่สิบปีงอกเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
ตอนแรกมาเนี่ยมัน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 งอกอยู่แค่นี้ประมาณเนี้ย
ด้าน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 เล็กๆ ครับผม
แค่เนี้ย นี่ผ่านไปประมาณยี่สิบปี
ครับ
มันกลับเป็นงอกทั้งก้อนเลย
ครับผม
เนี่ยเป็นเหล็กไหลชิ้นเดียวที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเรียกว่าโคตรเหล็กไหล
ครับ
ในในของเราเนี่ยเรามีเนี่ยในพิพิธภัณฑ์น่ะมียังสวยสู้สู้ชิ้นนี้ไม่ได้ยังมีนิดเดียวเอง
ครับ ครับ อ่า ก้อนหลังนี่เป็นอะไรอาจารย์เบียร์เดินออกมา ก้อนก้อน
ไหน
ก้อน อันด้านหลังเป็นอะไรอาจารย์
ด้านหลังก็เป็นเหล็กไหล
เงิน
เป็นเป็นเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเป็นงอกได้แต่มันเงินยวงงอกมันมีหลายพัน
ครับผม ครับ
งอกแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
ครับ
งอกแบบไข่ปลาดุกงอกแบบปะการัง
อันนั้นเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
อ่ามันมันก็งอกแล้วแต่
ครับ
นะทีนี้ ถ้าจังหวะที่ว่าเราได้มาแล้วเรา
โทษครับ
เรา บังเอิญว่าเราเลี้ยงมันเป็น
ครับ
ว่างั้นเหอะ
ครับ
ตอนแรกก็เอ๊ จะทำยังไงดี พอเลี้ยงจับทางมันถูกแล้วมันก็ มันก็โตเร็ว
โตเร็ว อีกอย่าง อีกอันหนึ่งที่เลี้ยงด้วยแสงจันทร์นี่ เลี้ยงด้วยไฟ ไฟสังเคราะห์นั่นอะไรครับที่เห็นอยู่เนี่ย
อ่ะเหมือนกันแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงด้วย มันมีวิธีเลี้ยงหลายอย่างอันนั้นเลี้ยงด้วยแสง
ครับ ครับ
อ่ามันก็จะมันก็จะงอก ต้องสลับบางทีเลี้ยงด้วยน้ำเลี้ยงด้วยแสงเลี้ยงด้วยแร่
ครับ
ต้องต้องสลับกันไป
นี่ครับที่เห็นที่เห็นอยู่นี่อาจารย์เลี้ยงมานานยัง
ก็เป็นสิบสิบปีอ่ะ
ครับ
สิบสิบปี
สิบสิบปีได้แค่เนี้ย
สิบสิบปีได้แค่นี้มันมันโตช้า
มันโตช้า
ใช่แต่เลี่ยมใบเนี่ยเลี่ยมใบ เลี่ยมไปเดือนสองเดือนบางคนก็โตดันกรอบร้าวเลย
ดันกรอบร้าวอย่างที่อย่างนี้นะครับนี่นี่นี่แพงอาจารย์ทำไมแพง
อ่า
ชุด
มันก็
ชุดนี้แพงกว่าวัตถุมงคลนะครับ
มัน
นี่นี่นี่ดูดูละดูราคาแต่อันนี้นี่
มันมันก็หายากนะ
แพงกว่าวัตถุมงคลนะครับหลักหมื่นทั้งนั้นเลยอาจารย์
เออมันมันก็หายากนะ
ครับผม
มันคิดดูเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่พืชนะ
นี่ ครับผม
มันไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะมันเป็นหินนะแต่ว่ามันมันมันมีชีวิตเหมือน
เป็นโลหะ ครับผม
สิ่งมีชีวิตแล้วมันโตได้อะแค่นี้มันอัศจรรย์แล้ว
ครับ อาจารย์อย่างกับอย่างกับช่อนี้เนี่ยถ้าผมเลี้ยงต่อไปก็โตได้
มันก็จะโตได้อีกนิดหน่อย
ไม่ต้องเลี้ยงโตได้นิดหน่อยหรือ
ใช่มันมันจะมันมันชอบน้ำผึ้ง
อ่า
ชอบน้ำผึ้งนะแล้วก็ถ้าเลี้ยงเป็นเนี่ยง่ายสุดเนี่ยก็คือว่าเลี้ยงด้วยน้ำผึ้ง
ครับ
เนี่ยเป็นเบสิกของมันเลยคือมัน
จะโตไว
มันมันก็ง่ายสุดก็คือแช่น้ำผึ้ง
ครับผม
มันแล้วก็เราเรียนรู้ไปอีกว่านอกจากแช่น้ำผึ้งแล้วเนี่ยมันชอบแสง
ครับ
ชอบอะไรหลายอย่างแต่ว่าถ้าถ้าบางคนที่ได้ไปเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องเลี้ยงอะไรใส่กรอบไว้มันก็โต
มันก็แตกออกมา
มันก็แตกมันก็ดัน
อาจารย์อย่างที่อาจารย์แขวนอยู่นั่นคืออะไร
ก็เหล็กไหลเงินยวงกันแต่เป็นพันเป็นพัน
นี่นะครับ ชนิดที่
เป็นเป็นเป็นชนิดเรียกเรียกว่าหยดน้ำ
หยดน้ำ
จะหายาก
อ่า
เพราะมวลมันเยอะ
ครับ
อ่าเป็นเรียกว่าหยดน้ำ เป็นพันหยดน้ำ
ครับ หายากนะครับ
พันหยดน้ำนี่หายาก
ครับ
เพราะว่ามวลมันเยอะมันไหล
น้ำหนักนะนะครับ
ไหลเป็นก้อนออกมา
ครับผม นี่นะครับหายาก อาจารย์คุณแห่งเหล็กไหลขลังได้โดยไม่ต้องปลุกเสกมันยังไงครับ
คือในตัวมันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยยังหาคำตอบมันไม่ได้
ครับ
ในเมื่อว่ามันนะมันไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันเป็นแร่ธาตุ
ครับ
แต่ว่าในลักษณะมันที่เราเห็นเนี่ย มัน มันเติบโตได้
ครับ
คล้ายสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง
ครับผม
มันจเจริญเติบโตได้เงางาม
ครับ
นะแล้วก็ โต้ตอบกับแสงโต้ตอบกับ
ครับ
สวดมนต์เช่นว่า เจ้าของสวดมนต์ปฏิบัติเนี่ยมันจะเงางามแล้วก็ อะไรเปล่งประกายเนี่ยมัน มัน มันอะไรมัน ตอบสนองกับพลังจิตอ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะเขาใช้ดีทางไหนครับอาจารย์แร่เหล็กไหล
แร่เหล็กไหลเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้ว มันก็ดี
เป็นส่วนในสมผสมของพระสมเด็จนะครับชุดนี้อ่าทำไม
อ่าจริงๆ
อ่า
จริงๆเลยเนี่ยมัน จุดเด่นของเหล็กแร่เหล็กไหลเนี่ยเลยนะ
ครับ
เด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม
อ่า
กับโชคลาภ
ยังไงอาจารย์ เสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภ
อ่าใช่เด่นมากเลยถ้าเหล็กดำเนี่ยจะเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี ถ้าเหล็กดำใช่ถ้าเหล็กขาวเนี่ยจะเด่นทางด้าน
ถ้าเป็นสีดำ
เมตตามหานิยมกับโชคลาภ
ครับ
ถ้าเป็นเหล็กดำจะเด่นทางด้านคงกระพัน
ครับ
อ่าเพราะว่าเหล็กดำเนี่ยจะใช้ฝังในตัวจะทนคมหอกคมดาบพวกทหารเมื่อก่อนรบรบรบพุ่งกันน่ะด้วยดาบด้วยอะไรเนี่ยจะฝังไว้ตามตัวเนี่ยฟันไม่มีเข้า
ครับ
เนี่ยพวกเหล็กดำ
เหล็กดำ
อ่าเหล็กเขาเรียกเหล็กไหลดำ
อาจารย์เคยฝังเคยฝังให้ใครไหม
โอ้โหฝังมาเป็นพันแล้ว
ฝังมาเป็นพันๆคนแล้วเหรอ
เป็นพันคนแล้ว
ยังยังเหลือไม่จะฝังสักดอกช่วงนี้ศัตรูเยอะ
เหรอ <laughs> ก็เดี๋ยวไหว้ครูฝังให้
ไหว้ไหว้ครู
อืม
อาจารย์จะจัดไหว้ครูด้วย
อ่าถ้าไหว้ครูจัดนี่ไม่ได้จัดมาไม่ได้จัดมาสองปีละ
ไม่ได้จัดมาสองปีแล้วนะครับ
เดี๋ยวจัดแล้วฝังให้
อาจารย์ผมพกอย่างเงี้ยถ้าผมไม่แฝงคอผมใส่กระเป๋ากางเกงได้ไหม
อืมต่ำกว่าสะดือไม่ดี
ต่ำกว่าสะดือไม่ดี
อืมอย่างเก่งก็คาดเอวได้
คาดเอวได้นะครับ
อืม
อาจารย์มัน
พวกนี้มันเฮงอ่ะพวกมัน
มันมีมันมันมีจะหดเล็กกว่านี้ไหม
ไม่มีอ่ะมันก็ถ้ามันไม่อยู่กับเรามันก็จะแห้งตาย
ฮะ
มันก็จะแห้งเป็นเหล็กไหลอ่ามันก็จะแห้งมันก็จะไม่เงางามเป็น
แห้งตายคือยังไงอ่ะ ไม่มันเงา
แล้วมันก็จะเริ่มตายแห้งเป็นหินแห้งแห้งเรียกว่าไหลเหล็กไหลตายซาก
อ่า อ่า
ก็จะแห้ง
เอาอย่างนี้อย่างนี้ยังยังมีชีวิตอยู่
ใช่มันก็จะเงางามแล้วก็ยังโตอยู่
เอ้าแห้งตายเพราะว่าคนดูแลไม่ดีหรือไงอาจารย์
ใช่เขาเขาไม่อยู่ก็เหมือนอะไรที่มันตายอ่ะ
อ่า
พออะไรที่มันตายมันก็
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ
ทิ้งสังขารไปแล้วมันก็ค่อยๆแห้งกลายเป็นหิน ผุพังไป
นี่นะครับก้อนค่านี้นะครับครึ่งแสนนะครับ หกหมื่นกว่า
อืม
หกหมื่นกว่านะครับนี่
ก็มันหายากอ่ะ
อันนี้ผมผมไปตัดเป็นสองสามก้อนได้ไหม
อาจารย์ต้องตัดให้
ฮะทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีวิชาเรียกว่าการตัดเหล็กไหล
ไอ้เดี๋ยวผมผมผมซื้อไปหกหมื่นเนี่ยก้อนนี้หกหมื่นนะ
อ่า
ผมอาจารย์ตัดให้ผมสักสี่ก้อนได้ไหม
ก็ต้องดูว่ามันมันช่อมันตัดได้ไหม
อ่า
ถ้าช่อช่อมันตัดได้ก็ตัดได้ถ้าช่อมันตัดไม่ได้มันก็ตัดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหักไปสักก้อนได้ไหมหรือหักไม่ได้
มัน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 ต้องดูช่ออ่ามันโอ้โหเหนียวมาก
มันเหนียว ครับผม
เหนียวมากๆเลย
อาจารย์อันนี้พอที่เขาไปใส่พระเครื่องกัน
ใช่อันนี้แหละที่ผสมในพระ
ครับ อันนี้ตำตำได้นะครับ
ทำได้ทำได้
ตำแล้วป่นใช่ไหมนี้
ใช่ใช่ เป็นสีขาว
อันนี้ตำแล้วป่นเป็นสีขาวๆนะครับ
ๆถ้าถ้าไปดูในมวลสารพระสมเด็จอ่ะก็จะเจอจะเจอเม็ด
เม็ดเม็ดเม็ดขาวๆวาวๆอย่างเงี้ยนะครับ
ขาวๆเนี่ยแหละ เนี่ยนะแวววาวๆนี่แหละ
ครับ
อ่า เป็นแร่ที่ผสมอยู่
อาจารย์อย่างเลี่ยมไปงี้เป็นเดือนไม่งอกหรือบางบางทีก็ทักพักก็ทะลุออกมา
ก็แล้วแต่คนแล้วแต่เจ้าของแล้วแต่เจ้าของก็
แล้วแต่เจ้าของนะครับ
อ่าเจ้าของเขาว่าเขา เขาปฏิบัติแบบไหนบางคน
ที่ผมได้ไปนี่ไม่รู้เอาไว้ไหนแล้วเนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่มันแตกไง
มันดันดันดัน
มันดันมันดันแตกมันดันแตกออกมาจากนั้นประมาณสองเดือน
เออมันเป็นเนี้ยมันดันแปลว่ามันไม่ตายมันมันโตขึ้น
มันไม่ตาย เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋านี้แหละแต่มันมีเสื้อหลายตัว
มันดันก็แบบ
อาจารย์ถ้าถ้าแฝนคอ ไอ้พวกแฝนตรงหูนี่ก็มีแบบต้มหูด้วยนะครับ
มีผู้หญิงเขาเอาไปทำต้มหมูมี
ครับ เป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับทุกอันไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีแล้วแต่มันจะงอกมันจะงอกมาแบบไหน
ครับ อาจารย์ทำไมตั้งตั้งราคาครึ่งแสน
ก็ฉันซื้อมาเนี่ยแพงกว่านั้นอีกอ่ะ
เออ
ซื้อมา ต่อ ต่อมาซื้อมาหกเจ็ดแสนอ่ะ
เออต่อมัน
อืม
นี่นะครับ
ต่อใหญ่ๆอ่ะ
คนเล่นสายนี้นะครับถึงรู้นะครับว่าอันเนี้ย แพง
อ่าใช่ถ้าคนไม่เล่นไม่รู้อ่ะ
ครับ
มันชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น
ครับ
แล้วมันโตได้
ชิ้นเดียวในโลกนะครับโตได้นะครับ
อืมมันไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะ
อาจารย์ครับคุณแห่งเหล็กไหลใช้ดียังไง
คุณแร่เหล็กไหลเนี่ย
ไหลเนี่ยมีมีคุณด้านด้านไหนบ้าง
เหล็กไหลเนี่ยมันมีคุณพิเศษอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเขาก็รู้กันเรื่องเหล็กไหลเนี่ยเป็นหนึ่งเลยทางด้านคงกระพัน
ครับผม
นะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่มี ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยทหารเนี่ยแทบจะไม่ยอมเข้าสนามรบเลย
ครับ
เพราะว่าศัตรูเราเนี่ยมีวิชาอาคมฟันแทงไม่เข้า
ครับ
นะมีวิชาอาคมสูงพวกการสักยันต์พวกอะไรพวกเนี้ยฟันไม่เข้านะเหนียวมากดังนั้นเราต้องมีของดี
ครับ
เหล็กไหลเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งนะเรียกว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเนี่ยเป็นธาตุที่มันป้องกันเรียกว่าป้องกันสาตาวุธ นะ
ครับ
อ่าป้องป้องกันคมหอกคมดาบไม่ระคายผิวเลย
ครับ
ใครยิ่งมีเหล็กไหลชั้นดียิ่งยิ่งเข้าสู่สนามเนี่ยไม่ได้รับ ไอ้แผลเลยอ่ะ
ครับ
ดังนั้นน่ะเหล็กไหลก็มีคุณสมบัติเด่นตั้งแต่ตอนนั้นก็คือการป้องกันสาตาวุธ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ย ไอการรบสงคงสงครามเนี่ยมันมันก็เปลี่ยนไปละ
ครับ
ก็เหล็กไหลชนิดนั้นก็ด้อยค่าลง
ครับ
กลับกลายเป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่งคือเหล็กไหลขาว
อ่า
ซึ่งเด่นทางด้านเมตตามหานิยม
อย่างที่เราเห็นนี่เหรอ
ใช่ ก็มันมีเหล็กไหลสองอย่างคือดำกับขาว
ครับ
ดำเนี่ยก็ก็เด่นทางด้านคงกระพันยิงแทงไม่เข้าอะไรพวกนี้นะป้องกันชีวิต
ครับ
ทีนี้พอเราไม่ได้สู้รบอะไรกันแล้วมันก็มาใช้เหล็กไหลขาว
ครับ
เหล็กไหลขาวนี่จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมกับโชคลาภ
ครับ
ซึ่งเด่นมาก
ครับ
ทีนี้ในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันต้องการ เมตตามหานิยมกับกับโชค กับการเงิน
ครับ
ก็เลยก็เลยมาคนก็เริ่มเข้าใจเรื่องแร่เหล็กไหลก็ก็จะ มาใช้สิ่งเนี้ยซึ่งมันเป็นของ วิเศษในธรรมชาติ นะมันเป็นแร่แต่มันโตได้
ครับ อาจารย์อาจารย์ของปลอมของปลอมดูง่ายไหม
ของปลอมมันก็ดูง่ายถ้าดูดีๆก็ดูดูได้ของปลอมมันก็ทำมาจาก ธาตุที่มันเป็นวัตถุ
มันวาว
อ่ามันวาวแล้วก็ไอ้ไอ้อะไรอะ ไอ้ความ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 ร้อนต่ำๆเช่นพวกตะกั่ว
ครับ
พวกเนี้ยเอามาหลอม
ครับ
เอามาหลอมแล้วก็หยดในน้ำมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายๆกันแต่ถ้าเราเราเราสังเกตดีๆก็เห็นว่า ว่า
ขนาดของเม็ดมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแล้วก็ลักษณะไม่เหมือนกันเอาไปลนไฟทีเดียวก็รู้แล้ว
คือ ครับ
เพราะว่าของจริงเนี่ย ลนไฟเนี่ยไม่สะเทือนเลย
มีไหม นี่เดี๋ยวเราจะเอาของปลอมมาให้ดูนะครับ นี่นี่ก้อนนี่ก้อนของปลอมเปรียบเทียบกับของจริงนี่
มันมันก็
นี่ของปลอมที่เราเห็นทั่วไปนะครับนี่ก้อนนี้ นี่นะครับ ก้อนใหญ่นี่เป็นของปลอมนะครับ นี่ นี่เป็นของปลอมนะครับ ก็ก็มีคนหลงเชื่อซื้อนะครับ อันเนี้ยมันจะ ไม่เป็นเม็ดเหมือนเม็ดองุ่นอย่างนี้เลยเห็นอย่างได้ชัดเจนนะครับ นี่ อ๋อของปลอมจะขีดกระดาษขาด
ขีดขีดแล้วมันรอยเพราะว่ามันเป็นเพราะมันเป็นเพราะมันมันเป็นตะกัว
เป็นรอย อ่า
แต่ของจริงเนี่ยมัน ไม่เป็นรอยอย่างหนึ่ง
อ่า
ถ้าไปลนไฟเนี่ยของปลอมละลายทันที ก็คือตะกั่วนั่นเอง
ถ้า ตะกั่วดีๆนี่เอง
ใช่ใช่แต่ของจริงเนี่ยเผาไฟยังไงก็ไม่ละลาย
เนี่ยนะครับเนี่ยของอันนี้ของปลอม
อ่า
อันนี้ของของแท้นะครับ ของปลอม ไม่กี่ตังค์หรอกครับ แต่คนเขาขายเป็นเหล็กไหล อย่างนี้ห้าหมื่นนะครับ
อ่ามัน
ห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ อันนี้
มันก็หายากกว่ากันเยอะ
ครับผม
นะ มันโตได้ของปลอมไงก็โตไม่ได้
ของปลอมโตไม่ได้
มันโตไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นตะกั่วเออตะกั่ว ไปหลอม
ครับ
มัน มันโตไม่ได้หรอกแต่ของจริงเนี่ยมันงอก ของมันในธรรมชาติมันก็มันก็โตได้
ครับ นี่นะครับ สนใจเหล็กไหลอาจารย์นะครับ อาจารย์หนังสือเหล็กไหลยังมีไหม
ก็มีอยู่บ้าง
ครับ
อยู่บ้าง
อาจารย์หนังสือเหล็กไหลภายหลังนี่เขาเอาอาจารย์เป็นต้นแบบหมด
เรื่องเรือ ก็เราเป็นคนเขียนคนแรกๆเขาเวลาใครจะเขียนก็ต้อง
อาจารย์เขียนต่อจาก หมอหมอนายแพทย์อะไรนะ
ห้าอ่าใกล้ๆกันแกแกเขียนแกเป็นรุ่นพี่
แกเขียนเขียนก่อนนายแพทย์อะไรนะ
ใช่ ทันตแพทย์
ทันตแพทย์
อ่าตอนนั้นแกไปตัดเหล็กไหลรุ่นรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆแกก็จะมีความรู้เรื่องเหล็กไหลของอาจารย์ชำนาญอยู่เยอะ
รุ่นแรกๆอ่าครับ
อ่าแล้วแกก็เขียนเรื่องเหล็กไหล
นายแพทย์วิชิตไอ้ทันตแพทย์วิชิตติชอบ
อ่าแกแก
เป็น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 คนล่าเหล็กไหลยุคแรก
ใช่แกจะตามกลุ่มที่ที่ไป
ๆครับผม
แล้วแกก็จะมีความรู้เรื่องเหล็กไหล
เพราะแกตอนนั้นแกทุนมีทุนเยอะอาจารย์ยังต้องตามเขา
ใช่ก็ได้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 ตามยังทันอยู่
เคยเคยตามไปดูครับหลายเที่ยวไหม
เคยเคยเคยอยู่
ครับผม
เคยอยู่ตามไปดูเขาตัดเหล็กไหล
ไอ้ก้อนเป็นล้านอ่ะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอันเนี้ยเรื่องจริงเรื่องจริงก็คือครึ่งแสน
ก็มีราคานี้แหละ
ราคาครึ่งนี้นะครับ
อืม
อาจารย์คนเขาคนเขาสนใจบูชาไปเยอะไหม
ก็มีคนคนที่เข้าใจนะ
เช่าซื้อไปเยอะไหม ครับ
รวมถึงฝรั่งด้วย
ครับ
ฝรั่งเนี่ยกลับกลายเป็นหินที่หายาก
อ๋ออยู่ในหมวดหินหายาก
มวลหินหายากแล้วมีบางคนเนี่ย
ครับ
เอาไป เป็นแบบหินหายากแล้วก็เข้าไป ในตลาดประมูลโลกเลยนะ
ครับ
ว่าเป็นหินที่หายากในโลกเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นเองของมันเองอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
นี่ได้ข่าวมาว่าเออเขา ไอหินพวกนี้เป็นหินหายากซึ่ง
ครับ
ซึ่ง คนเริ่มจะแปลกใจสนใจว่าเอ๊ะมันแปลกแปลกกว่าหินทั่วไปที่เขาหากันในโลกว่าแพงๆก็ยังสู้ไอ้แร่ อันนี้ไม่ได้นี่มันงอกได้
ครับ มันงอกได้
ไอ้หินที่ว่าแพงๆในโลกเนี่ยราคาตั้งเยอะแยะก็งอกไม่ได้
งอกไม่ได้นะครับ
ก็บอกไม่ได้ไอ้นี่มีชีวิต อ่าก็เป็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะคนเอเชียหรืออะไรก็
ครับ
ที่สนใจทางด้านด้านพลังนะ
ครับ
ก็ก็ก็มีคนสนใจเหมือนกัน
ครับ นี่นะครับสนใจนี่นะมามาคุยกับอาจารย์บูรพาโดยตรงนะครับชุดนี้แพงนะครับ
ก็ก็ไม่ถึงกับแพงมากหรอกฉันซื้อเป็นหลักโอ้โหหลายแสนเนี่ยนี่แค่หลักหมื่น
หลักแสน หลักหมื่น อาจารย์อันนี้ ต้องเลี้ยงด้วยอะไรไหม หรือ
ก็ถ้าถ้าเราห้อยเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปแช่น้ำผึ้งละ
ไม่ต้องแช่น้ำผึ้ง
ถ้าบางคนอยากจะเห็น เลี้ยงให้มันงอกแล้วก็ดูแล้วมันมีกำลังใจดีว่าอยากเห็นงอกเยอะๆอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังไม่เลี่ยม
อ่ะยังไม่เลี่ยม
ยังไม่เลี่ยมก็จะแช่น้ำผึ้งก็ได้อ่าจะได้เห็นสวดมนต์แช่น้ำผึ้งแล้วก็นั่งดูเขามันก็จะเห็นมันเปลี่ยนแปลง
ครับ เดือนเดือนสองเดือนเห็น
ก็ทั่วไปนะ
ครับ
บางคนเนี่ยเลี่ยมไว้อะไรขอบไว้เดือนสองเดือนมันดันขอบแตกเลย
ครับ ครับ
มันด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 ันออกมา
ครับผม
อืม
นี่นะครับติดต่อเบอร์อาจารย์แอดบูรพาได้โดยตรงนะครับหนังสือมาได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่อาจารย์จะหาเจอนะครับ ตรงๆเลยนะครับ เพราะอาจารย์ไม่ได้เก็บไว้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่มันเขาคืนมาจาก ซีเอ็ด ตั้งนานแล้ว
ครับ
มันก็พอเหลือบ้าง
ครับผม
เหลือบ้างอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้
นี่นะครับคือตำนานแห่งเหล็กไหลเงินยวงและคุณแห่งเหล็กไหลนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ